Mom Care ในมือคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการอาบน้ำให้ลูกน้อยกัน ก่อนอื่นคุณแม่ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ การเตรียมอุปกรณ์และขั้นตอนการสระผม กะละมังน้ำอุ่น สบู่หรือแชมพู แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำลีชุบน้ำต้มสุก คอตเติ้ลบัดหรือสำลีก้อน ผ้าก๊อซ โดยเราจะใช้บริเวณท้องแขน หลังมือ เพื่อทดสอบน้ำอุ่น อย่าลืมปิดแอร์ ปิดพัดลม อย่าอาบน้ำบริเวณที่มีลมโกก เวลาที่เหมาะสมในการอาบน้ำช่วงเช้า แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ช่วงเย็นเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือแล้วแต่สภาพอากาศในช่วงนั้น การสระผมสามารถสระทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ วิธีอาบน้ำให้ลูกไม่ลื่น ไม่ร่วงน้ำไม่เข้าหู ใช้ผ้าห่อตัวลูกน้อยไว้ก่อน ประคองต้นคอลูกน้อย แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วกลางปิดใบหูเพื่อป้องกันน้ำเข้าหู ใช้ผ้าขนหนูหรือฟองน้ำชุบน้ำอุ่นเช็ดที่ใบหน้า ชโลมผมให้เปียก ใส่แชมพู นวดบริเวณเส้นผมให้ทั่ว หลังจากนั้นล้างให้สะอาด และเช็ดผมให้แห้ง ขั้นตอนการอาบน้ำให้ลูกน้อย คุณแม่ใช้มือประคองที่ต้นคอ ใช้มืออีกข้างหนึ่งอุ้มที่ก้น แล้วนำลูกน้อยลงอาบในกระมังน้ำอุ่น ชโลมน้ำให้ตัวเปียก ถูสบู่ที่มือและแขน แล้วล้างให้สะอาด ฟอกสบู่ที่คอและลำตัว ล้างออกให้สะอาดอีกครั้ง แล้วฟอกสบู่ที่ท้ายทอย แผ่นหลัง ก้น และขาทั้งสองข้าง เมื่อสะอาดแล้วให้ล้างออก แล้วนำลูกน้อยขึ้นเช็ดตัวให้แห้ง การทำความสะอาดตา หู จมูก ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกหรือน้ำเกลือ เริ่มเช็ดตาของลูกน้อย จากหัวตาไปหางตา ใช้คัตเติ้ลบัดเช็ดจมูกของลูกน้อย จากนั้นเช็ดที่ใบหูด้านนอกให้สะอาด การทำความสะอาดช่องปาก ใช้ผ้าก๊อซพันที่ปลายนิ้ว ใช้น้ำต้มสุกหรือน้ำเกลือใส่ผ้าก๊อซ ทำความสะอาดเพดานปาก เช็ดลิ้น ทำความสะอาดใต้ลิ้นกระพุ้งแก้ม ฟันบนหรือเหงือก ขั้นตอนการทำความสะอาดสะดือ ใช้คัตเติ้ลบัดหรือสำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเช็ดทำความสะอาดในซอกสะดือ วนมารอบนอก ขั้นตอนการทำความสะอาดอวัยวะเพศ ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกหรือน้ำเกลือ เช็ดจากตรงกลางด้านบนลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นใส่แพมเพิร์สและห่อผ้าให้ความอบอุ่นแก่ลูกน้อย
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่าน แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
และ
อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง Mom Care ในมือคุณด้วยนะคะ
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.